มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณกุ้ง
เออ
เออคือเรื่องราวมันเริ่มต้นตั้งแต่ว่าปีนี้เนี่ยนะคะก็มีงานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
กิ้ง
ถูกเอารูปไปใช้ในการโปรโมทเว็บพนัน
อ่า
โดยลงว่าคลิกดูหน่อยมีคลิปผู้ประกาศสาวหลุด
อ่
ฮะ
คนดูเป็นล้าน
า
พอคลิกไปนะมันเป็นเข้าสู่เว็บพนันออนไลน์ค่ะ แต่มัน
อ่า
อ๋อ
เรื่องของเรื่องมันเกิดจากการที่กิ้งเนี่ยพี่ๆกิ้งชอบเป็นสายแมลง
อ่าอ่า
ชอบกินแมลงมาก <laughs> พี่ๆจะรู้เวลาช่วงพักกองเราเนาะตอนเที่ยงก็จะ
อ่า
อ่า
ทอดแมลงหมูกิ้งกินตลอดเลยแล้วกิ้งทักไปซื้อตัวอ่อน
อ่าอ่า
ตัวอ่อนผึ้งตัวอ่อนต่อหัวเสือค่ะพอได้เลขบัญชีมาปั๊บเนี่ยกิ้งจะเอาเลขบัญชีเนี่ยค่ะไปตรวจสอบในเว็บไซต์เช็คคนโกงมันจะมีทั้งแบบเช็คคนโกงเช็คแบ็คลิสต์โกงออนไลน์มันมีหลาย
อ่า
เอาอะไรไปตรวจเอาอะไรไปตรวจ
เว็บไซต์เลยค่ะ เอาเลขบัญชีนะคะ
ใน inbox เนี่ยเอาไปเช็คในเว็บ
ครับ
เอาไปเช็คก่อนที่จะโอนเงินทุกครั้งเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาจะไม่เคยโดนหลอกเลยเพราะว่าเราจะมีการตรวจสอบก่อน
อ่า อ่า อ่า
แต่พอเอาไปเช็คเสร็จปั๊บเนี่ยเว็บไซต์ไม่ขึ้นว่าชื่อนี้เลขบัญชีนี้โกง
อืม
อาจจะมาใหม่
พอเห็นว่าไม่มี list เรื่องของการโกงเนี่ยโอนเลยค่ะหลังจากนั้นก็รอเอ๊ะทำไมไม่มาส่งสักทีก็เลยทักไปถามมันบล็อก
อ้าว
สิ่งที่ทำก็คือเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ใน Google เพื่อที่จะถามว่าโดนหลอกออนไลน์ต้องทำยังไง
อื
อ๋อ
ม
คือรู้สึกว่ามัน
ไปหาแหล่งช่วยเหลือตามธรรมชาติก่อน
ไปหาแหล่งช่วยเหลือด้วยตัวเองแต่สิ่งที่ไปเจอเนี่ยอยากให้พี่ๆดูตรงนี้ค่ะกิ้งเข้าไปใน
อ่า
Google และกิ้งก็พิมพ์คำว่าเพจโกงต้องทำยังไง กิ้งไปเจอเว็บไซต์นี้ค่ะ ซี ไอ บี หนึ่ง ดอทออนไลน์
ซีไอ บี
ใช่ดูหัวเลยนะคะ
แจ้งเบาะแสเรื่องร้องเรียน
ตำรวจสอบสวนกลาง
เฮ้ยมีมีหน้าเจ้าที่ตำรวจเลยเหรอ
โอ้โหแล้วมันทำเสมือนเลยนะ
พอคลิกไปปั๊บเป็นเว็บไซต์นี้ คุณรังสีมาที่อ่านข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกวันเอ้ยเชื่อว่ะเพราะว่าหลายๆครั้งคุณผู้ชมเวลามันเรามานั่งในรายการเนี่ยมันมีเคสแบบนี้แล้วน้องกันน่ะโฟนอินโทรศัพท์หาตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการ
อ่า
แจ้งความออนไลน์อ่า
ออกทางเว็บไซต์แจ้งความออนไลน์อ่าเรารับเรื่องทางออนไลน์เชื่อสี่โมงเจ็ดนาทีพี่กิ้งทักสวัสดีค่ะตอนสี่โมงแปดนาทีเล่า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 สักแป๊บหนึ่งมันตอบเลยแล้วหลังจากนั้นบทสนทนาก็เริ่มต้นขึ้นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยรับเรื่องเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้คุณคุยกับทนายความต่อเลยแล้วเขาก็ให้เบอร์โทรศัพท์ให้
อ่าอ่าอ่า
ไอ ดี ไลน์ทั้งหมดมาพี่กิ้งก็คลิกเลย
แต่นี่มันต้องบอกไว้ก่อนนะมันคือมิจฉาชีพนะแต่มันมาในรูปแบบใหม่เพราะว่า
อืม
อ่า
มิจฉาชีพปลอมมาเป็นตำรวจเพื่อรับเรื่องเราอีก
ทนายความมันบอกว่าผมตรวจสอบข้อมูลที่คนส่งมาแล้วและสำนักงานกฎหมายเนี่ยได้รับเรื่องแบบนี้คล้ายๆกัน
พอมันขอข้อมูลส่วนตัวเนี่ยพี่กิ้งให้ไหม
ให้ให้ให้
สวยแล้ว
ให้จริงให้ไปเลยให้ชื่อนามสกุลที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์หมายเลขบัญชีที่เราโอนเงินเขาบอกกับเราว่าเงินที่เราโอนไปเนี่ยอายัดเอามาคืนให้กับเราได้แต่ในการกระทำนั้นเราต้องเซ็นหนังสือมอบอำนาจให้กับเขาหนังสือมอบอำนาจของเขาเนี่ยพอเปิดอ่านดูปั๊บ
ฮะ
พี่ทนายคะบนสุดนั่นตราคุดถูกต้องไหมคะ
<laughs>
เฮ้ยมันไม่ใช่แต่มันไม่น่าตายอย่างนี้
ไม่มอบมอบอำนาจมีตาคุดเหรอมอบอำนาจอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอย่างนี้แต่งตั้งทนายความค่าใช้จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ในหนังสือมอบอำนาจ
ค่ะ
มี keyword คำว่าค่าทนายความ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ทางเจ้าที่ช่วยกู้เงินคืนกลับมาได้ไม่มีนะ ท่านผู้ชม <laughs> ทนายทนายบอกก่อนนะไม่มีนะหนึ่งหนังสือมอบอำนาจเนี่ยจะไม่มีตาคุดนะครับแล้วก็ในหนังสือมอบอำนาจเนี่ยเขาจะไม่มีค่าใช้จ่ายในหนังสือมอบอำนาจมันจะมีแบบตัวการตัวแทนที่จะมอบถึงวัตถุประสงค์ที่ไปทำเฉพาะเรื่องในแต่ละเรื่องนะ
ค่ะสุดท้ายแล้วเลยบอกว่าขอเจอตัวหน่อยได้ไหมมาเจอกันหน่อยที่สอบสวนกลาง
อืม
เงียบและบล็อกเราไปเลย
คือของสอบสวนกลางเนี่ยคิดว่าไม่ยากเลย
เออ
อืม
นะแต่เดี๋ยวขอรวบรวมข้อมูลตัวนี้เดี๋ยวส่งให้เขาก่อน
อืม
ค่ะ
นะเพื่ออย่างน้อยเร่งตอนนี้มันก็ต้องเร่งในดำเนินการปิดเว็บตัวนี้เพราะมันอันตรายแล้วมันมิจฉาชีพแล้วนะครับคนเดือดร้อนมาเจอ
อืม
โหนี่ซวยซ้ำซวยซ้อนอ่ะ
ซ้ำเติมอ่ะ จริง
ถูก
แล้วเนี่ย
ไอ้คนพวกนี้ก็สารเลวจริงนะชั่วจริงๆนะครับ
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเพจตรงนี้เดี๋ยวทนายให้ความรู้ก่อนมันมีการแจ้งความในออนไลน์จริงนะครับเป็นการอำนวยความสะดวกของเจ้าที่รัฐชื่อเว็บเพจ police online dot com นะครับเข้าไปไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นกดจิ้มจิ้มจิ้มเนี่ยเขาจะส่งคำฟ้องคำร้องอะไรแล้วก็ในส่วนของการฟ้องออนไลน์ก็ทำได้เองเลยนะครับไม่ยากไม่มีเสียค่าทนายใดทั้งสิ้นนะ